ในนามของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผมขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งต่อบัณฑิตทุกท่าน ความสำเร็จของท่านในวันนี้คือความภาคภูมิใจของอาจารย์ และความภาคภูมิใจของบุคลากรทุกคน ขอให้บัณฑิตนำความรู้และคุณธรรมที่ได้รับจากคณะ ไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะภาคภูมิใจในตัวท่านเสมอ
ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้สำเร็จการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆค่ะ
ขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆนะครับที่ให้กำลังใจผมเสมอนะครับ
ขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ขอมอบความสำเร็จในวันนี้ให้กับครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังค่ะ
คณะขอเชิญบัณฑิตทุกท่านร่วมถ่ายภาพร่วมกันณอาคารใหม่ของเรา อาคารปฏิบัติการกลางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความทรงจำร่วมกัน เราภูมิใจในความสำเร็จของท่าน และจะเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอ